อะโดล่าให้ ได้
ได้ครับประคองลุกกันขึ้นไปเลย
เดี๋ยวลูกหายใจไม่ออก
เดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปในห้องได้เลย ห้องไม่ได้
ไปเลยเบลต้องไป
เจ้าบ่าวก็หล่อมากๆนะคะ
เข้ามาแล้วนะครับเดิน slow motion มาเรื่อยๆเลยนะฮะตอนนี้ โอเคขอเสียงตบมือให้กับเจ้าบ่าวสาวอีกทีนึงครับผม โอเคครับ โดยในพิธีการนะครับในขั้นต่อไปนะครับเราก็จะมีการเปิดนะครับแสดงสินสอดนะครับแล้วก็ส่งมอบสินสอดกันนะครับโดยทางเฒ่าแก่ฝ่ายชายจะส่งมอบสินสอดให้กับฝ่ายเฒ่าแก่ของทางฝ่ายหญิงนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการโปรยนะครับโง่ เจ๋งจี้นะครับหรือธัญพืช5ชนิดนะครับประกอบไปด้วยนะครับเมล็ดข้าวแดงครับเมล็ดถั่วเขียวเมล็ดถั่วแดงเมล็ดงาดำเม็ดสาคูนะครับเพื่อเป็นการสื่อให้ถึงความงอกงามเติบโตให้เจริญรุ่งเรืองนะครับมีกินมีใช้มีเงินทองไม่ขาดมือนะครับและได้รับความอุดมสมบูรณ์นั่นเองครับผม
ในส่วนของพานขันหมากของฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะคะ เตรียมมาเราจะสังเกตได้ว่าจะมีส้มเช้งนะคะ และของขนมต่างๆ จะมีตัวอักษรภาษาจีนติดอยู่บนส้มด้วย นะคะ ซึ่งอักษรจีนคือ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณลุงป้าคุณลุงดาวชัยป้าเบญจวรรณพ่อคุณแม่นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่มีเลิกงานยามดีนะครับวันนี้เราก็เห็น ทั้งญาติผู้ใหญ่ เพื่อนๆนะครับที่น้องของแบงค์นะครับก็มาพร้อมหน้ากันแล้วในวันนี้ ผมแล้วก็ ทาง คุณกัสมนเนี่ยนะครับภรรยาผมรวมทั้งพี่ยงยุทธผมแล้วก็พี่แจ๊คผมเนี่ยนะฮะ ก็ ดีใจครับวันนี้ที่เราเห็นลูกหลานของเราเนี่ย รักกันนะครับเมื่อกี้กว่าจะผ่านด่านมาได้นี่ก็ ต้องพิสูจน์หลายๆอย่างแล้วนะครับคุณลุงป้าก็ได้เห็นแล้วก็ สั้นๆเลยผมก็ว่าตรงๆก็คือจะมาขอ น้องมะปรางครับหลานรักเคยเห็นหลานทั้งสองคนรักกันมาพอสมควรแล้วจะขอคุณลุงป้าคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าวันนี้เป็นวันดีก็จะมาสู่ขอหลานมะปรางนะครับมาเป็น ญาติ ร่วมกัน นะฮะสะใภ้ของตระกูลกิตพาณิชย์นะครับก็เรียนกราบเรียน คุณลุงคุณป้าเลยนะครับคุณลุงมนชัยนะคุณป้าเบญจวรรณนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับจากใจจริงนะครับจากฝ่ายเรานะครับ ทางเราก็มีความยินดี นะครับแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับที่ได้ หลานเขยมาเพิ่มเติมในครอบครัวเรา แล้วก็หลานคนนี้ดูแล้วตั้งแต่แรกที่เจอนะครับก็มีความประทับใจตั้งแต่ที่แรก นะครับว่า เป็นเด็กที่น่ารักนะครับนอบน้อม นะครับแล้วก็ค่อนข้างมีความมั่นใจว่า จะดูแล หลานมะปรางของเราได้เป็นอย่างดี นะครับแล้วก็ยังไงแล้วเนี่ยเราก็เช่นเดียวกันก็ขออนุญาต ฝากหลานมะปรางไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของญาติแล้วก็แบงค์ นะครับแล้วก็ครอบครัวของทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ตอนนี้ก็ได้ส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขั้นต่อไปนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทางฝ่ายหญิงนะครับจะตอบกลับมาว่าอย่างไรนะครับผม ครับโอเคงั้นก็ต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวเชิญทางเจ้าบ่าวนะคะออกไปรับตัวเจ้าสาว เชิญมาอยู่ที่หน้าเวทีได้เลยค่ะ
ก็โอเคครับในขณะนี้นะครับว่าที่เจ้าบ่าวนะครับก็กำลังจะเดินนะครับเพื่อไปรับตัวนะครับว่าที่เจ้าสาวของเรานะครับมาเข้าสู่พิธีหมั้นนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับก็ ถ้าในสมัยก่อนห้องนี้ก็จะเปรียบเสมือนกับศาลากลางบ้านนะครับที่ถือเป็นสิริมงคลนะครับผม
ตอนนี้เจ้าบ่าวกำลังออกไปรับเจ้าสาวนะคะ
ระหว่างนี้นะครับก็ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ก็นั่งรอสักครู่นะครับ ระหว่างที่กำลัง ให้ เจ้าบ่าวของเราออกไปรับเจ้าสาวด้านนอกนะครับ
สำหรับแขกผู้มีเกียรติด้านนอกนะคะ สามารถเข้ามาร่วมงานอยู่ข้างในได้เลยนะคะ
นะครับ เพื่ออวยพรให้เงินงอกเงยนะครับ เติบโตเหมือนอย่างเมล็ดธัญพืชนะครับ ขั้นต่อไปครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ เถ้าแก่ฝั่งเจ้าบ่าวนะครับผม เรียนเชิญครับ ขอเชิญเถ้าแก่ฝั่งเจ้าสาวครับ เรียนเชิญครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ว่าที่เจ้าบ่าวนะคะโปรยอวยพรสินสอดงอกเงยให้แก่คู่บ่าวสาวค่ะ
โอเคครับลำดับต่อไปครับ ขอเชิญ โอเคครับผม หลังจากนั้นนะครับเรียนเชิญคุณแม่เจ้าสาวนะครับทำการห่อเก็บสินสอดนะครับ โดยจะนำเงินสดทองเครื่องประดับนะครับ วางลงบนผ้าห่อสินสอดและห่อเก็บครับผม